สวัสดีค่ะ ครูตุ่น varanit channel channel จ้า <laughs> มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ คลิปนี้เนี่ยครูตุ่นสิเฮ็ดแนวกิน ครูตุ่นไปขุดเผือก ขุดเผือกมาได้หลายหัว เอิ้นมีมักอันมีฟักทองหน่วยน้อยๆอยู่ส่ำกำปั้นนี่ล่ะ ปลูกเอง ก็เลยสิเอามาเฮ็ดของหวาน เฮ็ดอิหยังล่ะฮึ <laughs> จักสิกินได้หรือกินบ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ไปลุ้นนำกันว่ามันสิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใด มันมีฟักทอง มีเผือก มีมะพร้าวอ่อน มีไข่ <laughs> สิเป็นอิหยังจะไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ไป ไปเฮ็ดนำกัน ไปเบิ่งนำกัน วัตถุดิบที่สิใช้เฮ็ดของหวานมื้อนี้ก็มีมะพร้าวอ่อน มีฟักทอง มีเผือก มีน้ำตาล มีไข่ มีใบเตย เฮ็ดเสร็จแล้วก็มากินค่ะ พอมื้อที่สองมา อั่น เผือกที่เหลือก็มาเฮ็ดอีกค่ะ มาเฮ็ดกิน โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้า นี่จ้ะ <laughs> นี่เด้อเผือกเด้อค่ะ ถอนแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะเผือก เก็บมาละ ถอนออกมาละ บ่ได้ขุดเลยค่ะ ถอนเอาเลย เดี๋ยวเราก็สิตัดนี่ออกค่ะ ตัดออกแกะใบออก แล้วก็ล้างทำความสะอาด เดี๋ยวครูตุ่นสิเอาเผือกไปปอกเปลือกเนาะค่ะเนาะ ปอกเปลือกแล้วก็สิหั่นฝอยๆ สำหรับฟักทองครูตุ่นก็จะเจาะ แล้วก็ขูดเอาเนื้อข้างในออก เอาเม็ดมันออกเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวก็สิเอาแต่เนื้อมันเนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ออกมารสชาติแบบใด มาลุ้นนำกัน <laughs> เผือกเราก็ปลูกเองเนาะ ฟักทองก็ปลูกเองเด้อค่ะ บ่ได้ปลูกแต่มะพร้าวนั่นล่ะ คิดอยากเอามะพร้าวมาปลูกอยู่ไว้ถ้ากินยอดมัน จ้า มา มาทำขนม มาทำขนมนำกันนี่ครูตุ่นเตรียมฟักทอง ควานเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เผือกหั่นเป็นลูกเต๋านะคะเนาะ มะพร้าวอ่อน เกลือนิดหน่อยค่ะ อันนี้น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวครูตุ่นใส่แค่ก้อนเดียวเด้อค่ะ เพราะว่าฟักทองมัน ลูกนิดนึง ไข่กับใบเตยค่ะ กะทิ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อค่ะเด้อ ครูตุ่นจะ บดน้ำตาลให้มัน ไอ้นั่นก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าน้ำตาลมันแข็ง มันเป็นน้ำตาลก้อนเนาะ บ่แม่นน้ำตาล เราก็ใส่ซ้อนแข็งๆ นี่ครูตุ่นเฮ็ดตามสูตรเจ้าของเลยค่ะเด้อ สูตรครูตุ่นเอง คืออยากกินหยังก็ เอาอันนั้นใส่ เดี๋ยวครูตุ่นถึงจะ เอาไข่กับใบเตยค่ะ คั่นใส่กัน นะคะเนาะ คั่นเอาใบเตยคั่น ไข่หรือคลุกให้ไข่มัน ละเอียด ใบเตยมันเพิ่มความหอมนะคะเนาะ เพิ่มความหอม เดี๋ยวเราจะผสมกะทิ เข้าไป มีสูตรครูตุ่นเองเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ฟักทองก็ปลูกได้หน่วยส่ำนี้ละ เอก่อนนะคะเนาะ ใส่ไข่ฟองเดียว เพราะว่า ฟักทองหน่วยน้อยๆ ครูตุ่นจะเอาใบเตยมาคั่น คั่นไข่ เพื่อเพิ่มความหอม ที่จริงเขาคั่นแล้วต้องกรองนะคะ ครูตุ่นอาจจะบ่กรองเด้อเด้อ เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะ เราเฮ็ดกินเอง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเฮ็ดขายก็สิใส่ถุงมืออยู่ดอกจ้า ครูตุ่นจะผสมกะทิลงไป ตุ่นสิใส่เกลือจักหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความมัน <laughs> หอมค่ะ หอมน้ำตาล เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ครูตุ่นก็จะเอาเผือกนะคะเนาะ เอาเผือกใส่ในฟักทอง เอามะพร้าวใส่ลงไป ฟักทองนะครูตุ่นล้างอย่างดีแล้วเด้อ <laughs> เน้นเผือก ออกมาจะสิเป็นแนวใดล่ะค่ะ เอาใส่น้ำ สังขยามันก็เป็นสังขยาฟักทองนั่นแหละจ้ะ เพียงแต่ว่าเราใส่เผือกใส่มะพร้าวอ่อน อยากกินหยังเราก็ใส่ลงไปเลย จริงถ้ามีข้าวโพด ครูตุ่นจะใส่ข้าวโพดอีก เม็ดเดือยหมู่นั้น เพียงแต่ว่ามันสิสุกพร้อมกันบ่เท่านั้นล่ะโอ้ ใส่ได้เยอะอยู่เด้อค่ะ มันหน่วยน้อยๆสิก็ใส่ได้เยอะอยู่ ที่เหลือนี่ครูตุ่นบ่ทิ้งเด้อ ครูตุ่นสิเอาใส่อันมะพร้าว เอาใส่มะพร้าว เนี่ย เห็นบ่คะเนี่ย ปิดลงไปแล้วแน่นโพด เอาออกจักหน่อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปนึ่งนะคะเนาะ จ้า ใส่หวดนึ่งจ้า จักสินานแค่ไหนแล้วเนาะ จั่งสิสุกนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง หรือนานไปโพดบ่หือ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ นึ่งถิ้มไว้ แต่ก็สิเฝ้าอยู่ค่ะ ย้านไหม้ เพราะว่า อุ่นข้าวบ่ได้ก็เฮ็ดไหม้ อุ่นกับข้าวก็ไหม้ อุ่นข้าวก็ไหม้ เพราะงั้นเที่ยวนี้สิบ่ให้ไหม้ค่ะ สิเฝ้าเอา ใช้เวลาสักประมาณ สามสิบนาทีสิสุกบ่ล่ะหือ เดี๋ยวจั่งเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราจั่งมาเบิ่งสักสามสิบนาทีเราจั่งมาเบิ่งใหม่ สุกแล้วค่ะ มาชิมนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่ก็สิมีเสียงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เสียงข้างบ้านเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังบุ มาชิมนำกันค่ะสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิสุกบ่ ฟักทองสุก เป่าก่อนเนาะ มันร้อน ถ้าบ่สุกนี่สิได้ไปนึ่งใหม่เดะนี่เนาะ อืม ฟักทองมันอยู่ค่ะ ฟักทองมันมัน แซ่บค่ะ เบิ่งเผือกดู เผือกสุกบ่บุ เผือกก็สุกอยู่ค่ะ <laughs> ค่อยค่อยชิม แซ่บเด้อ แซ่บแซ่บบ่ได้เว้าเล่นเดะ อยากให้มากินนำกัน โอ๊ย ฟักทองแซ่บแหม ได้ซื้อแต่กะทิกับไข่เนาะค่ะเนาะ ยำทั้งเปลือกเลยฟักทองก็ได้ แซ่บแซ่บ <laughs> มาเด้อผู้ใดอยากอ้วน มากินนำกัน ยังนึ่งต่ออีกเดะค่ะ ครูตุ่นเอาใส่ลูกมะพร้าว ที่มันเหลือน่ะ กินนี่แทนข้าวเลย บอกฟักทองก็มีประโยชน์นะคะเนี่ยสารสีเหลืองเนี่ย โอ้ย ฮ้อน <laughs> แซ่บแซ่บสะออนฝีมือเจ้าของ น้ำกะทิที่เหลือค่ะ ก็เลยจะเอามาเฮ็ดของหวาน กับเผือกที่เหลือก็เอามานึ่งค่ะก็สิเฮ็ดเผือกน้ำกะทิเด้อค่ะเด้อ เสียดายเนาะคันสิถิ้มก็ได้ เผือกก็ให้เป็นของที่ครูตุ่นมัก เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเบิ่งนำกันนะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เผือกในน้ำกะทิ <laughs> เผือกที่เหลือมื้อนั้นแล้วก็กะทิที่เหลือนะคะเนาะครูตุ่นก็เลยบ่อยากเอาไปทิ้ง ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นของหวานต่อมาอ้วนนำกันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เสียดายกะทิค่ะแล้วสิอ้วนญ้อนเสียดายนี่ล่ะ แต่ก็แค่นี้ล่ะวะกะทิมันหมดแล้วต่อไปก็บ่เฮ็ดอีกหรอก มันอ้วนเนาะ กินแต่เผือกซื่อๆก็ได้ค่ะ เอาเผือกมานึ่งกินโลด แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อ <laughs> เผือกมันมีประโยชน์เนาะเพิ่นบอก คลิปนี้ครูตุ่นแค่อยากให้รู้ว่าครูตุ่นปลูกสิ่งที่กินแล้วก็กินสิ่งที่ปลูกค่ะบ่แม่นปลูกไว้ซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย